ขอบใจได้ยเดอผู้ใหญ่ที่เอาดอกไม้มาให้ Thank you Thank you Yes, This is Tim Tom w o give flower for you <c oughs> สบายดีพ่อแม่พี่นอ้องมาทุกคนกลับขึ้นมาพบแม่แคแ่และนอ้องใส่คำวิ่งแล้วเนาะเมื่อนี้เขามาเห็นวิดีโอที่ว่าขอบใจที่ว่าคนที่ว่าขาเจ้าส่วงดอกไม้มาให้เนาะแต่เขาบู้ฮว่เป็นผู้ใหญ่ส่วงมาให้เนาะกำลังไขประตูออกสิเปกานเรามาเจอเนาะดอกไม้ ขาเจ้าส่งมาให้แล้วเขาเจ้าก็มีคาดย่องในน้าแต่คาดย่องในขาเจ้าบริเขียนว่ามาจากใส่แล้วให้ส่งมาให้เนาะด้าถึงย่างใดก็ยาก็คขอบใจละลายเนาะที่ว่ามีน้ําใจส่งดอกไม้มาให้แล้วเขาก็สิเอาไปปลูกให้เนาะมันใหญ่ล้วเขาเซ็ดวิดีโอให้บึ้งเนาะขอบใจละลายเด้อคนที่ว่าส่งดอกไม้มาให้ขอบใจลลายเด้อผู้ใดส่งคาดและดอกไม้มาให้ Let me see. Oh, they have the note inside here. Who do? I think it's money. What is it? Oh, no, it's a note. Okay, grab Oh, it's a picture. What's that? It's it looks a like a picture. picture, like a swan. go oh. and boat geez. It's a big. It's a painting. Wow. โอ้ยะด่มันถ่ายเอาให้กัยาได้ขอบใจละลายเด้อเอาดอกไม้มาให้ beautiful flower maybe she saw this i m e เห็นโนดดูเห็นคาดดิมิ e wait there's something over here too เจ้าเต็มาเจ้าเต็มแบบมีอยางเอาสิเต็ม ขอบใจลหลายเด้อผู้ใดญที่เอาดอกไม้มาให้ Thank you This a Thank n k you you h is This was four dollars อันนี้เป็นคา่าที่เขาเจ้าส่งมานำดอกไม้เนาะแต่ก็บูฮู้ว่าเป็นผู้ใดญ่ส้มมาเนาะแต่ผู้ใดญ่ส้มมาให้ก็ขอบใจลหลายเลยจถ้าอยู่ในเพื่อนบริเคียนอย่างให้เนาะนี่ค่าค่าดนี่ก็าากางามคา่ดท,ที่วัดเอาสีแ้มเอาเนาะขอบใจจ้ลายโอเค ที่ว่ามีน้ำใจส่งลงกไม้มาให้แล้วเขากกสิเอาไปปลูกให้เนาะมันใหญ่แล้วเขาเซ็ดวิดีโอให้บึ้งเนาะขอบใจละลายเด้อคนที่ว่าส่งลงกไม้มาให้โอเคเจอกันไหมใายในคลิปหน้าเนาะขอบใจละลายที่ติดตามที่ให้กำลังใจกันมาตลอดแต่ถ้ามูหเป็นผู้ใหส่งมาให้อล่อยทำไมนี่